ถามว่ากิจกรรมนี้ดีบ่ ดีนะครับ เฮาบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น เฮาบ่ได้มาฆ่าแกล้งกันนะครับ เฮาถือว่าระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับ หรือคันเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็ตามนะครับ ตามที่เบิ่งแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับ บ่ได้เฮ็ดผิดอิหยังครับ บางโอกาสบาง เฮาสิเห็นหลายหม่องว่าไหว้ครูนี่ ไหว้แบบใดถูกต้อง ไหว้แบบใดบ่ถูกต้อง ไหว้จั่งใดจั่งสิดีนะครับ ตามฮีตตามคองหมอลำอีสานเฮาแล้วนะครับ ส่วนมากการยกอ้อยอครูนี่ ที่อาจารย์หมอลำหลายๆ คนนี่ ผมถือว่าเป็นอาจารย์หลายๆ คือกันนะครับ ซึ่งผมก็บ่ได้อายุหลายกว่าน้องปานใดนะครับ ซึ่งอาจจะรุ่นเดียวกันกับหมอลำบิ๊กก็ได้นะครับ <laughs> แก้ข่าวได้นี่เลย เพราะว่าเห็นกันเพิ่นก็สิสวัสดีกันก่อน อ้าย อ้าย แต่ที่จริงรุ่นเดียวกันนะครับ เกิด พ.ศ. 40 นำกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นให้เกียรติว่าเป็นครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหมอลำมณีนะครับ หัดกันอยู่เทิงฮ้านก็มี ตั้งแต่หมอลำมณีเพิ่นหัดใหม่ๆ นะครับ ตามจารีตของการไหว้ครูนี่ เขาก็ไหว้วันอังคารเนาะ คันบ้านเฮา แต่ว่าถ้าเป็นวัฒนธรรมทางภาคกลางก็สิไหว้วันพฤหัส มีเศียรพ่อแก่ มีโขน แต่ว่ามานี่บ่เห็นหัวพ่อแก่ ก็ถือว่าเฮาอนุรักษ์ถูกต้องแล้วนะครับ ไหว้คายไหว้อ้อไหว้ครูเฮานี่แหละนะครับ วัฒนธรรมเฮาถูกต้องดีแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ให้สืบสานซ่อยกัน คันเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้เฮ็ดต่อนะครับ คันบ่จัดกิจกรรมนี้ก็บ่มีโอกาสได้มาเห็นกันง่าย บางคนก็ติดงาน บางคนก็ไปหั้นภารกิจหลายอย่าง ถือว่าเป็นกิจกรรมได้ร่วมกัน เฮ็ดสิ่งที่ดีๆ ร่วมกันครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ให้เกียรติให้โอกาสมาเป็นครูบาอาจารย์ให้ในมื้อนี้นะครับ แต่ว่าบางคน หมอลำหลายคนก็บ่ได้กล่าวถึงหมอแคนซะส่วนหลาย ด่ากันอยู่เทิงฮ้านก็มีนะครับ เหยียบตีนกันอยู่เทิงฮ้านก็มี บ่ว่าถืกนะครับ ซึ่งนั่นก็คือผู้เพิ่นบ่ฮู้จักครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นแคนก็คือครูบาอาจารย์ หมอลำคือกัน หมอแคนก็คือ หมอลำก็คือ หมอแคนนี่เป็นครูบาอาจารย์หมอลำคือกัน หมอลำก็เป็นครูบาอาจารย์หมอแคนคือกันนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ ก็สิเห็นกระแสโพสต์ดราม่าหลายๆ อยู่ในเฟซบุ๊ก เฮาก็อย่าสว่าให้กัน เพราะเฮาก็ฮักแก่นกันแบบนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ